นี่คือสุดยอดนวัตกรรมจากการรับรองขององค์การนาซา Fresh Air เครื่องสร้างอากาศบริสุทธิ์ที่ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99% ด้วยระบบจัดการอากาศแบบ RCI ซึ่งเป็นระบบเดียวกับที่สร้างอากาศในยานอวกาศทำให้เกิดอากาศบริสุทธิ์ สะอาด ปลอดภัยอย่างสูงสุด ไม่มีการจับตัวของเชื้อโรคและฝุ่น น้ำหนักเบา สามารถพกพาไปได้ทุกที่
สวัสดีค่ะ พี่ป๋านะคะผู้อำนวยการสถาบันโทนี่กายประเทศไทยค่ะ พี่ป๋าอยากจะให้มามองกันถึงเรื่องของสุขภาพอนามัยนะคะของ พนักงานของพวกเราเองหรือของเจ้าของร้านหรือกระทั่งแม้แต่ของลูกค้านะคะ ตัวพี่ป๋าเองเนี่ยก็เป็นภูมิแพ้คุณยุวดีนะคะ เธอก็ได้แนะนำว่ามีเครื่องฟอกอากาศตัวหนึ่งซึ่งพี่ป๋าก็เลยซื้อไปใช้ในห้องนอนนะคะ แล้วก็แหมนอนหลับสบายใช่ค่ะเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันมีกลิ่นนะคะ มันจะมีกลิ่นอะไรแปลกๆเหมือนกลิ่นสะอาดอะกลิ่นที่สูดเข้าไปแล้วมันรู้สึกสดชื่น ก็เลยมาคิดว่า ถ้าเราใช้ดีแล้วเนี่ยเราลองเอามาใช้ที่ร้านดีไหม เพื่อสวัสดิการให้กับพนักงาน แล้วก็เหมือนคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งสิ่งนี้เวลาที่ลูกค้ารู้ว่าเราทำอะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนผลกำไรที่ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาได้ และเขาก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นร้านที่ห่วงใยจริงๆพี่ป๋าอยากจะขอให้เป็นเหมือนกรีนซาลอนซึ่งเป็นร้านที่มันอากาศบริสุทธิ์อย่างเงี้ยกันเยอะๆ
Fresh Air เครื่องสร้างอากาศบริสุทธิ์ที่ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99%